สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานกุญแจคีย์ดิจิตอลนะครับของ BYD Sealion 6 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าตรงตัวรูปตัวรถนะครับ แล้วเข้าไปที่ตั้งค่าตัวรถนะครับ แล้วก็เลื่อนข้างบนนะครับ ไปที่คำว่าหน้าต่างและการล็อกครับ เสร็จแล้วจะขึ้นคำว่าคีย์ดิจิตอลนะครับ ถ้าคันของคันไหนนะครับ ไม่ขึ้นลองกดเข้าไปตรงนี้ฮะรูปกระดิ่ง ดูว่ามีการอัปเดตหรือไม่ ถ้ามีการอัปเดตก็กดอัปเดตไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาตรงนี้ฮะ แล้วเรากดเปิดใช้งานทันทีครับ ตัวรถจะบอกว่าให้เรานำโทรศัพท์นะครับ ไปไว้ที่คอนโซลนะครับผมจะเปิดล็อกนะครับ เรามาวางไว้ที่คอนโซลตรงนี้นะครับ ที่ขึ้นสัญลักษณ์ NFC นะครับ วางไว้ หาตำแหน่งนะครับอ่ะเจอตำแหน่งแล้วมันจะขึ้นมาให้เราจับคู่นะครับ เรากด เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการนะครับ คราวนี้จะมีรหัสครับ ส่งมาที่ตัวอีเมลนะครับของอีเมลที่เชื่อมกับตัวแอป BYD นะครับ แล้วก็ดูรหัสครับ แล้วเราก็กดถัดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ดูหน้าจอครับ หน้าจอจะมีตัวบ่งบอกว่าตอนนี้เชื่อมต่อประมาณ 50%ละ โอเค แล้วรอดูที่ตัวโทรศัพท์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้จับคู่สำเร็จแล้วนะครับ นี่เพิ่มใช้งานเรียบร้อย กดดำเนินการต่อครับ ถ้าจะเป็นกุญแจแบบนี้ขึ้นมาในโทรศัพท์ของเรานะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ตัวแอปกระเป๋าเงิน เอ้ย กระเป๋าสตางค์นะครับ ของระบบปฏิบัติการ iOS จะมีแอปกระเป๋าสตางค์นะครับ โอเค นี่จะขึ้นมาแล้วว่า BYD Sealion 6 นะครับ คราวนี้ก็เป็นการเชื่อมเสร็จเรียบร้อย เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับปลดล็อกได้ เดี๋ยวผมทำสาธิตให้ดูนะครับ ตัวโทรศัพท์นะครับ สามารถปิดเปิดรถได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีกุญแจอะไรทั้งนั้นครับ แค่เอาโทรศัพท์วางบนรถนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท แล้วมาดูกันว่ารถมันจะไปได้เลยไหม นี่ครับ เราสามารถขับเคลื่อนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจรถนะครับ ข้อดีคืออย่างนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ